สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคั้นน้ำข้าวสาลีกัน และนี่นะคะก็เป็นข้าวสาลีที่อายุ 7 วันที่พร้อมตัดทานได้แล้วนะคะ เราก็จะไม่เป็นการเสียเวลามาตัดต้นอ่อนกันเลยดีกว่า ใช่นะคะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้นอ่อนอ่ะเขาจะนิยมทานสดกันนะคะ เขาจะไม่นำไปปรุงอาหารกัน
น้องแมวก็สามารถทานได้นะคะ
เริ่มจากกำแรกก่อน โอเค น้ำข้าวสาลี1ช็อต ซึ่งน้ำข้าวสาลี1ช็อตเนี่ยจะเท่ากับผักสด1กิโลโอเคค่ะ แล้วเราก็กลับมาจากการล้างน้องข้าวสาลีแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเครื่องกันก่อน และนี่ก็เป็นเครื่องคั้นน้ำข้าวสาลีที่เราจะใช้คั้นน้องในวันนี้เพื่อให้ออกมาเป็นนี่1ช็อตสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือจะใส่น้องไปประมาณนี้ก่อนนะคะ ใส่ไปแล้วเมื่อกี้นะคะ เราก็ต้องใส่เพิ่ม รู้สึกว่าเมื่อกี้มันน้อยไปเราก็จะใส่ให้มันเยอะกว่าเดิมนะคะ เราคั้นกันมาได้ครึ่งทางแล้วทุกคน สู้ๆนะ เหมือนแม้ได้อยู่นะแบบเลขที่ออกในวันนี้ <laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่อะหวยออกยัง และนี้ก็คิดว่าปริมาณมันน่าจะเพียงพอไหมไม่รู้แต่ว่าโอเคเราได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย สีเขียวข้นมาก หอมหอมเฉพาะตัวของน้องมากข้าวสาลีหอมมากนะคะหอมที่สุดในโลก <laughs> มา ซึ่งแก้วที่เราจะใช้ในนี้คือแก้วช็อต ขนาดประมาณนี้นะคะ โอเค โอ้เอาจริงครึ่งถาดมัน ก็ได้ถามจริงครึ่งถาดได้ประมาณช็อตหนึ่งนะคะทุกคนเมื่อ วันหนึ่งเนี่ยเราจะกินได้แค่1ช็อตเท่านั้นนะคะเพราะว่า
อาจทำให้ปวดท้องและคลื่นไส้ได้ เนื่องจากร่างกายเราจำเป็นต้องปรับตัวก่อน ซึ่งปริมาณที่เหมาะสมในการรับประทานในแต่ละคนก็จะต่างกันค่ะ แต่แนะนำว่าไม่ควรเกิน 2 ช็อตนะ
แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่อยากแนะนำก็คือเมื่อเราอ่ะกินไปแล้วใช่ไหมคะอยากให้มีพวกน้ำเปล่าหรือว่าน้ำผลไม้หรือน้ำอะไรก็ที่มันหวานๆแล้วกินตามมันจะทำให้กินง่ายขึ้นนะคะแต่ถ้าใครแบบเป็นสายที่คลีนจริงๆแบบว่าชอบกินผักอยู่แล้วก็อาจจะไม่ต้องก็ได้ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย จริงๆแล้วอ่ะมันมีความหวานนะ
เออใช่
มันมีความหวานถึงแม้ว่ามันจะติดเขียวอะทุกคน อันนี้คือพูดจริงๆจากใจแบบไม่ได้โม้ไม่ได้โฆษณาเกินจริง มันแบบ แปลกใหม่ค่ะทุกคน และนี่เห็นไหมทุกคน1ช็อตหมดไปแล้ว ซึ่งจริงๆอ่ะมันเซอร์ไพรส์มากเพราะว่ามันติดหวานหวานนี้ที่แบบมันเป็นหวานจากอะไรอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่แน่ใจแต่ว่าสรรพคุณของเขาอ่ะคือลดน้ำตาลในเลือดได้นะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อตามที่อยู่ที่ทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งติดตามเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย